สวัสดียามเช้านะคะ ฝนไม่ตกก็ต้องรดน้ำกันไปค่ะ วันนี้นะคะเราเข้ามารดน้ำตอนเช้านะคะ เมื่อวานฝนไม่ตก เราก็ต้องมารดน้ำไม้เล็กนะคะ อันนี้ไม้เล็กของเรา เราก็เข้ามาดูรดน้ำเราก็เข้ามาดูการเปลี่ยนแปลงของ ต้นไม้ของเราด้วยนะ ว่ากล้วยไม้เรางามไหม มีโรคอะไรกินหรือเปล่า แล้วก็มีหอยกินไหม มีหนอนกินไหมนะคะ นี่นะคะ วันนี้เรามารดตอนเช้านะคะ อันนี้ประมาณ6 โมงกว่าๆเมื่อวานฝนตกหนักนะ ไม่ใช่เมื่อวาน เมื่อวานซืนฝนตกหนัก เมื่อวานเราก็ไม่ได้รดน้ำนะคะ ตอนเช้า แต่ว่า เราก็ยังต้องมารดน้ำไม้เล็กนะ เพราะว่าอากาศร้อนจัดนะเขาแห้งเร็วมาก ทีนี้ไม้ใหญ่ของเราก็ไม่ต้องรดนะคะ เพราะเขามีความชื้นอยู่ในตัว เพราะว่าแดดเผายังไง กล้วยไม้มันใหญ่แล้วนะ เขาก็จะมี ความชื้นอยู่ในกระบะนะ ถึงจะมีแดดยังไงก็เขาก็ ต้นก็ร่มนะคะบังกระบะไม่แห้งนะคะ อันนี้เราก็มารดน้ำยามเช้ากับกล้วยไม้ตอนนี้ ประมาณ 60 กว่าวันแล้วนะคะ นี่ก็เริ่มใหญ่เริ่มงามรากออกดีแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เราปลูกกล้วยไม้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีการบำรุงปุ๋ย ทุก 4 วันนะคะ นี่ เดี๋ยววันนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราก็จะมารดน้ำซ้ำอันนี้เราใส่ปุ๋ยทั้งไม้เล็กไม้ใหญ่เลยนะ เราก็จะรดน้ำทั้งเล็กไม้ใหญ่ ถึงเขาจะชื้นยังไง เราก็ต้องรดน้ำซ้ำนะคะ เพราะว่ากล้วยไม้ เราใส่ปุ๋ยแล้วเนี่ยกล้วยไม้ก็จะมีความเค็มเนาะเราก็ต้องรดน้ำซ้ำให้เขานะ นี่เริ่มงามแล้วนะคะ อยากจะให้เขาโตไวๆอยากจะได้ตัดดอกเขาเร็วๆนะคะ นี่ ตอนนี้ราคาก็ค่อนข้างแพงนะคะ แต่ก็ลงมานิดหน่อย ลงมานิดหน่อยก็ยังถือว่าแพงมากนะ ช่วงนี้เพราะว่าอากาศร้อนจัดนะ ถึงจะเป็นหน้าฝนนะคะ แต่ก็ว่า ร้อนมากๆ พอฝนตกทีก็ เย็นไปแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวก็ร้อนอีกนะนี่ เพราะฉะนั้นตอนเช้าเราต้องมารดน้ำนะคะ ถ้ารดน้ำตอนเย็นเนี่ย ต้นเขาก็จะสุกทำให้ต้นเหี่ยวได้นะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกล้วยไม้1 ปีนะคะ ก็เริ่มออกช่อแล้วค่ะ เริ่มมีดอกเยอะแล้วนะคะ นี่นะ ตรงนี้ก็ เราก็จะแหวกน้ำนะ เพราะว่าเวลารดน้ำฝนตกนะ ใต้เลนเนี่ยบางทีก็จะมีพวกหยักไย่พวกขี้ตะไคร่ขี้กระเอือกนะคะ นี่ก็จะเป็นสาหร่าย เยอะก็เลย ต้องแหวกขึ้นมานะ แล้วก็ ดูส่วนที่เป็นหญ้านะคะเขาก็แห้งตายไปแล้วนะ ก็มีบางอันที่ก็ไม่ตายนะ เราก็ต้องดึงออกถ้าเราเจอนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะตายหมดนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ที่เริ่มออกดอกแล้วนะ โต๊ะนี้จะเป็นโต๊ะที่ฝักเยอะหน่อย นี่ เริ่มมีฝักเยอะแล้วนะคะ นี่นะหญ้าที่รดนะ ดู บางทีก็เป็นเถา เขาก็จะเหี่ยวเน่าเหี่ยวไปเลยนะคะ เริ่มมีฝักให้เราเห็นแล้ว เราก็จะได้ตัดกล้วยไม้แล้ว ก็ยังตัดได้นะคะ แต่ยังไม่มาก ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกล้วยไม้ที่เราปลูกล่าสุดเลยนะคะ ปลูกครั้งสุดท้ายได้ประมาณ 5-6 วันนะคะเนี่ย นี่นะคะ เป็นที่เราปลูกครั้งสุดท้าย 2 โต๊ะสุดท้ายเลยนะคะ ที่เราวางต้นพันธุ์ไว้นะ แล้วเราก็ย้ายต้นพันธุ์มากองไว้ตรงนี้ แล้วก็ยังมีการคัดต้นพันธุ์ที่มีหน่อแล้วนะ อันนี้เป็นต้นพันธุ์ที่มีหน่อนะคะ เราก็แผ่บางๆนะ เราได้เลือกต้นพันธุ์ที่มีหน่อไว้ต่างหาก แล้วส่วนที่ดูแล้วไม่น่าจะแตกหน่อ ก็จะขนออกไปสับส่วนที่เป็นท้ายนี่ออกนะคะเนี่ย แล้วก็ขายนะคะนะอันนึงเขาสับไว้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่เขาสับแล้วนะคะ ตรงนี้นะเป็นส่วนที่เขาสับไว้แล้วนะ พร้อมขายนะคะ ตอนนี้ราคาดีนะคะ นี่ยังไม่หมดนะ อันนี้เพิ่งได้ครึ่งเดียว เดี๋ยวจะต้องขนเอามาสับอีกนะ สับตรงปลายนี้ออก ตรงที่เป็นดำๆเน่าๆนะเนี่ย นี่ที่เขาสับออก ตรงนี้ก็จะเป็นต้นพันธุ์ที่เรายังไม่ได้เลือกนะว่าหน่อออกไหม มีเน่าไหมนะ ก็เดี๋ยวเขาก็จะมาเลือก แล้วก็จะเอาไปสับขายนะคะ เลือกแล้วก็วางต้นพันธุ์ที่มีหน่อ ออกหน่อกำลังจะออกหน่อดูว่าออกหน่อแน่ๆ เก็บไว้ ส่วนที่ใช้ไม่ได้ก็จะเอาไปสับขาย ยังอยู่อีกเยอะเหมือนกันนะคะนี่แน่นไปเนี่ยก็จะอาจให้เน่าได้ พอเลือกเสร็จแล้วก็จะเกลี่ยให้บางๆนะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นสายกันข้างนะ เราจะมีสายกันข้างสำหรับพอไม้โตนะ กันข้างเพื่อไม่ให้เขาหน่อเขาออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมตรงที่เป็นไม้ใหญ่นะคะ ว่าทำไมเราต้องกันนะ นี่นะคะก็อันนี้ไม้ใหญ่แล้วนะ พอนั่นหน่อเขาจะออกมาเรื่อยๆนะ เวลานั่นเราก็จะพับหน่อเข้ามาในนี้นะ เพื่อไม่ให้เขาออกมา ไม่งั้นเขาก็จะเก้งก้างออกมา เวลาเราเดินตัดกล้วยไม้ฉีดยาใส่ปุ๋ยเขาก็จะออกมาทำให้เราเดินไม่สะดวก บางทีออกช่อมายอดก็หักด้วย เราจะมีสายกันข้างนะ อันนี้จะเป็นสายสปริงเกิลเก่านะ เป็นท่อน้ำเก่าที่เราใช้อยู่นะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นสายโทรศัพท์ เป็นเชือก เป็นขอบของซาเลนนะคะ ที่แข็งๆนะคะ ตรงนี้นะเรายังไม่ได้เอาสายกันข้างขึ้นนะคะ เพราะว่าเพิ่งปลูกไม้เสร็จ ถ้าเรามีเวลาก็จะเอาสายกันข้างขึ้นทำงานไปเรื่อยๆนะ ทีนี้พอไม่มีสายกันข้างนะ เสาที่เป็นสปริงเกิลเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตรงกับเสาที่เรา ปักโต๊ะนะ เราก็ต้องมีบางทีก็ต้องมีเสามา แต่ถ้าเรามีสายกันข้างเนี่ย เราก็จะผูกกับสายกันข้างได้เลยนะคะ นี่นะเสาเขาก็จะเอียงๆไปนะ แต่ว่าถ้าไม่มีสายกันข้างนะเราก็จะ เอาไม้มาปัก ให้เขายึดอยู่กับไม้ที่เราปักนะคะ อันนี้เดี๋ยวตอนนี้เราเริ่มมีเวลาแล้วเราก็จะเริ่มผูกสายกันข้างขึ้นนะ อันนี้สายกันข้างเรายังนอนอยู่กับพื้นนะคะ อันนี้ก็ ปลูกครั้งแรกนะ เริ่มโต ใบเริ่มเงา ถ้าเขาหน่อเขาสุดนะ เขาก็จะ แทงหน่อใหม่ขึ้นมานะคะ นี่นะคะเราก็ รอที่จะเปิดหัวก๊อกนี้นะคะ เรามีไม้ใหญ่ขั้นนะ เราก็เดินมารอนะ แล้วก็ดูว่าเขาได้เวลา 5 นาทีหรือยังนะ เราก็จะมาเปิดหัวรถนะทีนี้เราก็มาเดินดูความเปลี่ยนแปลงนะ อันนี้เมื่อกี้เราเห็นว่ามันมีต้นที่ หน่อเขาเหี่ยวแห้งไปเลยอะ่ะ ดูแล้วถ้าจะไม่โตแน่ๆเลยแหละก็เลยไปเอา ต้นที่วางพันไว้นะ เดินมาเราก็จะหาดูว่าต้นไหนเขาไม่ดี เราก็จะซ่อมอันนี้เนี่ยนี่ อันนี้นี่ หน่อไม่มีเลย เหี่ยวแห้งหมดเลย เริ่มทั้งกระบะนะเราก็จะเอามาซ่อมนี่ เราเตรียมไว้แล้วนะ นี่นะซ่อมเข้าไปเลยนะ เอาออกก็ได้นะคะนี่ออกแล้วเราก็วางไว้ข้างๆนี้นะ นี่ ก็ตรงนี้นะคะ นี่ วางไว้ข้างๆ จะไม่เอาออกก็ได้นะคะแต่ว่าเราจะเอาออกนะ อันนี้นะ วางไว้นะคะ นี่ ซ่อมไปเลย อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร อาจเพราะว่าอากาศร้อนนะ พอหน่อเล็ก พออากาศร้อนจัดๆเนี่ยเขาก็เหี่ยวได้นะคะ แล้วก็จะมีอีกกระบะหนึ่งนะเมื่อกี้นี้เห็น เดินดูเราก็ต้องจำไว้นะ บางทีเราก็ต้องเอาไม้ปักไว้นะว่า กระบะไหนนะ ที่เขา มีเหี่ยวตายนะ เมื่อกี้อ่ะเจอแล้วค่ะ ที่เราเห็นเราก็เอาไม้ปักไว้นะ นี่ ซ่อมนะคะ เราเข้ามาในสวนเราก็ได้ดูการเปลี่ยนแปลงดูกล้วยไม้ของเราว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยว จะได้เวลา5 นาทีแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเปิดน้ำนะ แล้วก็ไปปิดน้ำก๊อกนู้นนะ เราจะต้องมีไอ้นี่นะร่ม กันไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเปิดเนี่ย น้ำเขาก็จะไหล เปียกนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดกันก่อนนะ แล้วก็ไปปิดก๊อกนู้นนะคะ พรุ่งนี้เราก็จะปิดก๊อกอันนี้นะคะ แต่ว่าเห็นไหมคะว่าเราเอาทำไม้ไว้ เพราะว่าวาล์วเราเนี่ย วาล์วอันเนี้ยหลายนิ้วก็จะแพงมากนะคะ หัวนึงเนี่ยหลายร้อยเลย ทีนี้มันเป็นพลาสติกอะ่ะ พอเจอแดดจะจัดเขาก็เสื่อมคุณภาพแล้วก็หักนะ อันนี้ถ้าเราจะซื้อมาตัดต่อนะ มันก็ยากด้วย แล้วก็เสียเวลา เราก็เลยหาวิธีดัดแปลงนะ โดยเอาไม้มาทาบแล้วก็เอาลวดมารัดนะ เราก็ใช้ได้นี่ อันนี้เราจะปิดแล้วนะคะ ใช้ได้ดีเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็เดินเข้ามาตรวจสอบหัวรดน้ำของเรานะ เรามาเจอปัญหาอีกแล้ว สปริงเกิลที่เราตั้งไว้ล้มนะคะ เพราะว่าตอนเรารื้อเนี่ย เราก็แก้เชือกออกหมดนะ ทีนี้เราก็ไม่ได้ดูนะ สปริงเกิลล้ม ก็จะทำให้เขาเปียกไปทั่วนะ เดี๋ยวจะต้องเอาเชือกไปผูกเสาสปริงเกิลนะคะ นี่ล้มลงมา ทำให้ต้นไม้เราไม่เปียกนะ เดี๋ยวเราจะหาเชือกมาผูกนะ เมื่อกี้ผูกไปหนึ่งเสาแล้วนะคะ ตรงนี้นะเราได้มาผูกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันที่ล้มๆก็ตั้งขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ถึงว่านะเราต้องมาลดเองได้ดูความเปลี่ยนแปลงต้นไม้แล้วก็ได้ดูปัญหาในสวนว่ามีอะไรด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้รดน้ำเสร็จสายสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ